แรงเชื่อมแน่นและแรงยึดติดนะคะ ดูภาษาอังกฤษด้วยนะลูกนะ แรงเชื่อมแน่นภาษาอังกฤษใช้คำว่า cohesion force เนาะ ส่วนแรงยึดติดนะคะ ก็คือใช้คำว่า adhesion force cohesion กับ adhesion ต่างกันยังไงคะลูกเขาบอกว่า ถ้าแรงเชื่อมแน่นน้องไฮไลท์เลยนะ แรงเชื่อมแน่นก็คือเป็นการเชื่อมระหว่างสารชนิดเดียวกัน เชื่อมกัน เช่น น้ำกับน้ำ เอทานอลกับเอทานอลนะคะ คือโมเลกุลชนิดเดียวกัน นั่นอะเรียกว่าแรงเชื่อมแน่น ส่วนแรงยึดติดหรือ adhesion force เนี่ย แรงยึดติดก็คือโมเลกุลของสารต่างชนิดกันนะ โมเลกุลของสารต่างชนิดกัน เช่น น้ำกับแก้ว น้ำกับกะละมัง เอทานอลกับแก้ว เอทานอลกับบีเกอร์ อย่างเงี้ย สารคนละชนิดกันเนี่ย เราจะเรียกว่าแรงที่เกิดขึ้นก็คือเป็นแรงยึดติดนั่นเองนะคะ โอเคป่ะ